เราเห็นกล้วยที่กินได้หลายๆพันไปแต่อันนี้มันไม่ใช่กล้วย
อ่าอันนี้จัดอยู่ในกล้วยประดับกินได้แต่มีเม็ด
กินได้ป่ะพี่ กินได้ แต่นี่คือไปหลักคือเป็นโซนกล้วยประดับ
เป็นโซนกล้วยประดับ
มันชื่ออะไรฮะ
อ่าอันนี้บัวม่วง
บัวม่วงนะฮะ
มีสีม่วงสีส้มสีชมพูสีเหลืองสีขาว รุ่งอรุณกัทลี
โอ้โห
ในตระกูลกล้วยประดับที่เป็นสี
ครับผมสวยงามมากคือคือจริงๆแล้วหลายๆคนก็ปลูกไว้แต่ก็ไม่กิน
ใช่ ใช่
กูปลูกเอา
ปลูกไว้โชว์โชว์ปลี
ไว้โชว์ต้นมันจะสูงเท่าไหนปลูกในบ้านได้ไหม
สูง ในบ้านถ้าปลูกในบ้านในกระถางพื้นที่จำกัด ต้นจะไม่ได้สูงแบบนี้
มันมันจะไป
ต้นจะสูงประมาณนี้
มันจะกำเอ่อมันจะจำกัดด้วยตัวของมันเอง
มัน ใช่ ใช่
เราไม่ต้องไปตัดมัน
ไม่ต้องไปตัด
คือพอพื้นที่มันไม่ได้ยาวไม่ได้สูงไม่ได้มีแสงแดดอะไรมากมาย
คือพื้นที่เบียดบังคับเขาก็จะเล็กลงเลย
เขาเขาจะอยู่ในสถานที่ของเขาตามที่เขา
ใช่
ตามตามสถานที่ที่มีอยู่กินได้ไหมจริงๆ
กินได้
กินได้กิน
สุกสุกกินได้อันนี้ยังดิบ
ดีนะที่
ถ้าสุกแล้วกินได้
ดีนะที่บอกเร็วกะจะสอยแล้วเนี่ย
กินได้
อย่าอย่า
ดิบก็กินได้ แต่ฝาดเยอะ
เขาลองดู
ฝาดไหม <laughs> ถ้าไปโดนเทปรถ โดนความร้อนแบบนี้เลย
ตายอย่างเงี้ย แบบนี้เลย
ใช่
อันนี้ไม่ได้เทพรสโอ้ยอันนี้แพงไหมฮะสมมุติว่าผมซื้อไปปลูกที่บ้านต้นหนึ่งเท่าไหร่
อ่า อ่าตอนนี้ต้นประมาณสองร้อยสามร้อย
ก็ไม่ได้แพง
ใช่
พอปลูกปั๊บไอ้ต้นที่พี่ให้ไปต้นประมาณขนาดไหน
เนี่ยก็ประมาณเนี้ย
เนี่ยต้นเนี้ย
อ่า
อ่าต้นนี้
ประมาณสี่ห้าเดือนก็ออกแล้ว
สี่ห้าเดือนเลยอืมสี่ห้าเดือนปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้แล้วมันจะมันจะเขาเรียกว่ามันจะมันจะ
ใช่
สละต้นไหมหรือยังไง
อ่า สลัดเหมือนกันก็เนี่ยเอ่อชุดเนี้ยจะโชว์ได้ประมาณสองเดือนสามเดือน
ครับ
ก็โรยหมดแล้ว
โรยไปแล้วก็ตัด
แล้วก็ตัดทิ้งไปต้นนี้ก็ออกมาแทน
หน่อมันก็จะขึ้น นาคค่ะ พี่มันคืออะไรนะ
อันนี้กล้วยนาคสีนาคไม่ใช่แม่นาค
กล้วยนาค ไม่ใช่แม่นาคสีนาคคืออะไรฮะถ้าแปล
ไม่ใช่แม่นาคสีนาค เงินทองนาคสีมันจะเออเวลาสุกมันสีสีนาค
อ๋อสีของนาค
สีนาคเงินทองนาค
สีทองนาคอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือบอกได้เลยว่าถ้าเห็นไกลๆจะไม่นึกว่ากล้วย
ใช่
เหมือนกล้วยเสียกล้วยกล้วย
ใช่เหมือนกล้วยเสียกล้วยโดนไฟไหม้
ใช่แต่ทำไม
เพราะเคยมีเพื่อนมาถือมีดมาด้วยเดินไปเที่ยวด้วยกัน
อ่า
เห็นกล้วยนี่ยังไม่แก่ฟันทิ้งเลยบอกกล้วยโดนไฟไหม้เอาไว้ทำไม
แต่จริงๆนี่คือเปล่งปลั่งมาก
ใช่
กล้วยนาคมันมี ลักษณะพิเศษไงคือสีแล้วล่ะ
สีแล้วก็ลักษณะลูกเวลาสุก
และอะไรอีก ครับ
จากเดิมเป็นสีเนี้ยเวลาสุกเขาจะขึ้นเป็นสีส้ม
เฮ้ยจากสีเนี่ยนะ
จากเนี้ยสีเนี้ยเปลี่ยนเป็นสีส้ม
สีส้มเลย
ไม่เหลือง
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นแน่นอนท่านผู้ชมหลายท่านน่าจะไม่เคยเห็นกล้วยสีนาค
แล้วเป็นกล้วยต้นแรกที่เริ่มเก็บ
เหรอฮะ
เพราะสีเขานี่แหละ
เหรอ
ที่หันมาเล่นกล้วยก็คือต้นเนี้ยเห็น
นี่นี่คือต้นแรกที่พี่ทำให้รู้สึกว่าเออ
มันมีกล้วยมันไม่ใช่มี
มันมี
สีเดียว
ไม่ใช่มีสีเหลืองสีเดียว
ใช่ไม่ได้มีพันธุ์เดียว
คือนี่คือต้นฉบับของพี่เลยจากต้นนี้เลย
ใช่ จากต้นนี้
แล้วเนื้อข้างในมันเป็นสีอะไรพี่
เนื้อเป็นเหลืองอมส้มสีส้มมากกว่าแซลอ
โอ้โห
เป็นตระกูลกล้วยหอมที่เนื้อละเอียดเนื้อนุ่มแล้วไม่ต้องกลัวเรื่องท้องอืด
อะ ขายยังไง
อ่าอันนี้ก็หวีละร้อยห้าสิบขึ้นไปถึงสามร้อยใช่
หวีละ เพิ่มขึ้นมา จากห้าสิบ หกสิบอันนี้ก็ขึ้น
อันนี้เป็นร้อยห้าสิบถึงสองร้อย
ทำไมมันถึงแพงกว่า
หายากกว่าและอีกอย่างตัวนี้ไปยุโรปหมด
ไม่ได้อยู่ในเมืองไทยแน่นอนทำไมยุโรปถึงชอบกินสีนาค
ส่งไปยุโรป รสชาติดีกว่ากล้วยหอม
ส่วนใหญ่ผมเห็นฝรั่งจะชอบกินกล้วยหอม
ใช่
แต่ทางยุโรป
ชอบ
เห็นแบบนี้คือมาจากไทย
มีทางของอินเดีย
อ่า
แต่รสชาติด้อยกว่าของเราเนื้อหยาบกว่า
ครับคนไทยเก่งเสมอผมเชื่อว่าสุดยอด
ครับ
ตื่นตาตื่นใจตลอดเวลาและอันนี้อีกอันหนึ่งก็ตื่นตาตื่นใจ
อ่าอันนี้เป็น เป็นกล้วยหอม
เหรอทำไมมันเล็กอ่ะ
อ่าอันนี้เขาเรียกหอมจำปาเป็นตระกูลกล้วยหอมที่ลูกเล็กที่สุด
แล้วมันมันจะ
รสชาติเหมือนกล้วยหอมเนื้อเหนียว
ทำแล้ว
อร่อยกว่ากล้วยหอมเยอะ
แต่มันเล็กกว่าคนสนใจเออพี่เห็นแบบนี้เขาก็ไม่ไม่กินหรือเปล่า
เล็กกว่า สนใจ อ่าอันนี้ก็หวีสี่ห้าสิบนะ เล็กขนาดนี้เล็กหวีสี่ห้าสิบ
สี่ห้าสิบ คือคือความลักษณะโดดเด่นคือคือแค่ลูกมันเล็กเท่านั้นเองแต่รสชาติอร่อยกว่ากล้วยหอมธรรมดา
ลูกเล็กแค่นั้นเอง รสชาติอร่อยกว่าหอมชาใช่เนื้อจะเหนียวกว่า
อืม
ไม่หยาบเหมือนกล้วยหอมไอ้ไต้หวัน
แต่นี่กำลังจะตัดได้ยังพี่
ใกล้จะตัดได้แล้วแต่ยังไม่เต็มที่ทีเดียวประมาณสักหกเจ็ดสิบ
มันจะไม่โตผมนึกว่านี่ยังไม่โตไม่โตกว่านี้แล้วนะ
ไม่โตกว่านี้
ก็จะเล็กเท่านี้
ความใหญ่เต็มที่ประมาณนิ้วชี้นะ
เหรอ โอ้โห นะ
ถึงได้จัดมาเป็นตระกูลกล้วยหอมที่ลูกเล็กที่สุดใน
ไม่ค่อย ในโลกอะ โอ้โหแต่รสชาติ
สุดยอดเลย
แหม กล้วยหอมจำจำปา
ชื่อกล้วยหอมจำปา
ครับผมเพิ่งเคยได้ยินชื่อเหมือนกัน
แล้วก็เพิ่งมีรายการนี้ที่ได้ถ่ายเครือนี้
ทำไมฮะ
รายการอื่นยังไม่ออกสักที
คือมาจะมาถ่ายแล้วล่ะ
มาถ่ายไม่ไม่ออกยังไม่ออกลูก
เพราะพวกเรา ไม่รู้มีอะไรอะนะ แหมก็ถือว่ามาเพราะว่า
พิเศษกว่าพิเศษกว่ารายการอื่นเลยที่ได้ถ่ายเครือเครือนี้
ร้านสับอะ โอ้แอ๊กแอ๊กเลยแต่น่ากินมากจริงๆพี่ โอ้โหของพี่อาณาจักรจริงๆสมบัติอาณาจักรกล้วยอันนี้คืออะไร
อ่า อันนี้เป็นอ่า อันนี้เป็นกล้วยหักมุกแต่เป็นพันธุ์ของประเทศอินเดีย
มันมีความพิเศษยังไงครับ
อ่าเครือจะยาวเครือจะใหญ่ยาว
หักมุกอินเดีย ยาวนี่นี่ถือว่ายาวสุดยัง
นี่ได้ยังไม่ได้ครึ่งเลย
เหรอ มันมียาวกว่านี้
ยาวกว่านี้อีก
หักมุกอินเดีย มันยาวมาถึงไหนอะสมมติมันยาวยาวถึงพื้นนะ
อ่าประมาณเมตรหนึ่งอะเครือหนึ่ง
เครือหนึ่งเมตรหนึ่งนะฮะ
ใช่
อุแล้วตัดขายไงอะ
ก็เป็นหวีก็หวีหนึ่งเจ็ดสิบแปดสิบ
ครับ แล้วรสชาติครับ
อ่ามันจะค่อนข้างไปทางกล้วยน้ำว้ามากกว่า
อืม
แต่ทรงลูกเป็นกล้วยหักมุกเลย
ระยะเวลาสมมุติว่าเอ่อ
อ่าตอนนี้ตั้งแต่ออกปลีมาเนี่ย
อืม
อ่าตั้งแต่เขาตัดปลีปุ๊บเนี่ยอ่าประมาณสี่เดือนแก่
สี่เดือนแก่ นะฮะเขาใช้เวลานั้นก็ยาวได้เลี้ยงง่ายโตไว
อ่า ใช่ เลี้ยงง่ายโตไว
ครับผมไอ้ข้างหลังอีกไอ้ตั้งต้นใกล้กันเลยดีกว่า
อ่า
นี่ฮะ
นี่อันนี้พิเศษกว่าอันอื่น
อันนี้พิเศษไหม
พิเศษ
พิเศษตรงไหน
อ่า พี่หอยกินกล้วยได้กินอะไรบ้าง
กล้วยก็จะกลิ่นกล้วยอ่ะกลิ่นหวานหวาน
อ่า หวานหวานหอมหอมตามปกติ
มันมันอ่า
อันเนี้ยพี่ไอ้กินกล้วยนี้พี่ได้กลิ่นขนุนเลย หอมกลิ่นขนุนเลย
เขาชื่อ
กล้วยขนุน เป็นกล้วยของจังหวัดยะลาเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาเข้าใจอะไรผิดว่าต้นนี้หรือเขาเป็นคนเข้าใจว่าเฮ้ยกูขนุนเว้ย
อืมเขายังไม่เขายังไม่มั่นใจในสายพันธุ์เขาเองมั้ง
กูไม่ใช่กล้วย เออก็ก็เหมือน
ยังไม่มั่นใจในตัวเองอ่ะ
เหมือนเห็ดเป่าฮื้อเป็นเห็ดหรือเปล่าฮื้อเอออย่างเงี้ยเหรอก็คือจริงๆแล้วนี่คือเป็นขนุน
เป็นกลิ่นขนุนเลยแล้วเนื้อ
แต่เป็นกล้วย
กรอบเหมือนขนุน
ทรงมันก็คือ
เหมือนกล้วยหอม
อย่างนี้ เออมันก็จะเหลี่ยมๆแบนๆยังอ่อนใช่ไหมฮะแต่มันจะเหมือนกล้วยกล้วยกล้วยหอมเลย
ไม่ไม่เหลี่ยมอันนี้ยังอ่อน เหมือน กล้วยหอมเลย
แล้วแล้วเวลาเราจะแยกแยะล่ะสมมติตัดมาเป็นเป็นเป็นหวีหวีอย่างเงี้ย
เอ่อทรงลูกเขาจะเรียวยาวปลายจุกจะแหลมกว่า
ปลายจุกจะแหลม ครับปลายจุกจะแหลมนะแต่ก็พอแกะออกมา
กลิ่นกล้วยหอมเลยไม่ต้องปอกคือสุกเหลืองเนี่ย
ขนุน
ในห้องประมาณห้าคูณห้า
อืม
หวีเดียว ถ้าคนแพ้ขนุนอ้วก
แล้วฮะ
กลิ่นฟุ้งเลย
แต่ก็เป็นกล้วยอยู่ดีแต่กลิ่นออกมาจะเป็นขนุน
เป็นกล้วย แต่ที่บางคนที่ไปลงในเฟซว่ากลิ่นสตรอเบอรี่กลิ่นวานิลาวานิลาอันนั้นคือต้องฉีดกลิ่น
อันนี้ไม่ฉีด
ไม่ต้องฉีดให้เทวปลูกแบบเทวดาเลี้ยงเลย
รับรอง เออ
ก็กลิ่นขนุน
อันนี้ก็คือปลูกเหมือนเหมือนเหมือนต้นทั่วไป
ใช่
วิธีการเหมือนกันแต่ไม่ได้ฉีดกลิ่นแต่มันเป็นกลิ่นขนุน
กลิ่นขนุน
โอ้ย ตายแล้ว อันนี้ที่ผมเมื่อกี้ผมต้องบอกว่าพี่พี่อยากรู้อันนี้จังเลย มันคืออะไรเนี่ย
อันนี้กล้วยงาช้าง
โอ้ยพี่เอาไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็น
ลักษณะลูก งอนเหมือนงาช้างเลยไหม
งอนเหมือนงาช้างเลยพี่ไม่เคยเห็นผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านก็ไม่เคยเห็นนี่คือ เต็มที่ยังสุกเต็มที่ยัง
อันนี้ยัง เล็กแบบน่าเกลียด
นี่คือน่าเกลียด
น่าเกลียด
งวงช้างอันนี้เล็กแบบน่าเกลียด
น่าเกลียด ใช่ เพราะจริงๆแล้วลูกความใหญ่เขาเท่ากับขวดน้ำลิตรครึ่ง
ประมาณนี้
อ่าความยาวหนึ่งศอกความอ้วนเท่ากับขวดน้ำลิตรครึ่ง
โอ้โห
น้ำหนักที่ได้หรือลูกหนึ่งสองกิโล
แล้วต้นมันขนาดนี้มันจะรับไหวเหรอพี่
ขนาดนี้รับธรรมชาติแม่ต้องเลี้ยงรับลูกไหว
ยังไงก็ยังไงถ้าถ้าเอียงก็มี
มาไม้ค้ำช่วยนิดหนึ่งแต่ส่วนใหญ่ที่เราค้ำคือบางทีลมมันแรง
ไม้ค้ำนี่ อืมแต่จริงๆมันอยู่ของมันได้
ใช่ถ้าไม่มีลมต้นไม่หักดิบๆทอดเฟรนช์ฟรายอร่อยกว่ามันฝรั่ง
จริงป่ะ
เนื้อจะกรอบดิบๆดิบๆเนี่ยปอกเปลือกแล้วหั่นเป็นแท่งเหมือนเหมือน
คือดิบๆยังยังไม่ต้องสุก
เค เอฟ ซี อ่ะ
แล้วต้องเออเราก็ทอดเลย
ทอดได้เลย
เป็นเหมือนเฟรนช์ฟราย
ใช่
เอาแล้วดิถ้าสมมุติเป็นเฟรนช์ฟรายงาช้างเขามีคนทำไหม
มี
ที่ไหน
อ่าอยู่แถวอ่อนนุชแถว
พระโขนง
พระโขนงแถวอ่อนนุชจะมี
เขาเขามีคนขายแล้วเหรอ
มีขาย
ว้า
แต่ขายเขาขายเฉพาะคนแอฟริกา
อ๋อคนแถวนั้นก็จะมีคนแอฟริกา
มีกลุ่มมีกลุ่มแอฟริกาอยู่ใช่
มีกลุ่มใช่ไหมฮะแล้วเขาซื้อยังไงอ่ะมาซื้อที่พี่อย่างเงี้ยเหรอ
ก็ ที่เราขายก็ขั้นต่ำลูกหกสิบถึงร้อยแต่ถ้าจะปอกกินเหมือนกล้วยหอมรอให้สุกจนเปลือกดำเลยเหมือนเน่าแต่เนื้อจะนุ่มอร่อย
อันนี้ รอให้สุกจัดจัด
ใช่จัดจัดให้เปลือกดำเลย
แต่สนใจคือ เฟรนช์ฟราย
เนื้อมันจะสุกแล้วว่าถ้ากินสุกๆเนื้อมันจะกินเหมือนมะขามหวานเลย
มะขามหวาน โอ้ย โอ้ย ได้หลายอย่างเหลือเกินโอ้โหนี่ทึ่งมากทึ่งมากบานาน่าไฟ นี่คือต้นพี่เอาสีไปพ่นมันหรือเปล่า
เด็กมันเอาสีมาพ่นเล่น
คืออะไรอะเนี่ย
<laughs> อันนี้กล้วยตานี แต่เป็นกล้วยตานีดำ
กล้วย มันคือคือคือยังไงฮะทำไมมัน
เป็นเป็นเป็นพันธุ์เดียวที่ต้นสีดำเขาจะดำยันก้านใบเลย เนี่ย
ครับผม
ก้านใบจะดำด้วย
แล้วลูกออกมาล่ะฮะ
ปกติจะเป็นสีเขียวลูกเขียวปกติ
ก็ไม่เกี่ยวกัน
แต่มีเมล็ด
มีเมล็ดใช่ไหมฮะแล้วก็คือเป็นเป็นเป็นของไทยป่ะฮะ
อ่า อ่าตัวนี้เป็นของอินโด
เหรอฮะ
อ่า
อืม
แต่เมื่อ เจ็ดแปดปีที่แล้วอินโดมากว้านซื้อกลับ
เพราะอะไรฮะ
เพราะของเขาไม่เหลือ
อ๋อเหรอฮะมันมันเหลืออยู่ที่ไทย
อ่า
ซึ่งก็ผมบอกเลยว่า
แล้วเขาไปจัดเป็นจัดสวน
ครับ
หมู่ตามหมู่บ้านจัดสวนสวย
สวยเพราะว่ามันสีมันจะ
สีจะเด่น
สีดำจริงๆแล้วกล้วยตานีเนี่ยคือมันก็เป็นได้ยินมาหลาย มาหลายตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆแล้วกัน
ใช่
กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวมันปลายหวีเหี่ยวจริงๆไหมฮะ
ไม่เหี่ยว
เหรอ
แต่มันจะมีคือเป็นบางเอ่อบางต้นลูกออกมามันจะไม่โต
ครับ
มันจะเป็นลูกเล็กๆลูกรีบเหมือนเป็นลูกกระเทยลูกเล็กเท่านิ้วก้อยตลอด
อืมอืม ครับ ไม่เกี่ยวปลายปลายหวีไม่เหี่ยว
ไม่เกี่ยว ปลายหวีไม่เหี่ยว
แล้วที่เขาบอกว่า มัน ขอโทษนะฮะไม่ได้ล้อเลียนหรืออะไรมีนางตานีอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อตัวนี้ก็ยังไม่เคยเจอแต่จะใช่หรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจเพราะเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งมาตัดเครือ
ครับผม อืม
แต่เผอิญมาตัดตอนที่ที่ว่าตะวันตกดินแล้ว
ครับ
ใช้ไฟฉายตัดใช้ไฟฉายส่องแล้วจะตัด
อืม ครับ
พอเงื้อมีดไฟฉายดับ
อืม
กลับลงมาพอเอามีดลงตัดจะเปิดไฟฉายติดเจ็ดแปดครั้งเป็นแบบนั้นอยู่ตลอด
อืม ครับ
เลยบอกว่าไม่ตัดแล้ว
อืมก็
แล้วไฟก็ติดเดินออกกลับบ้านได้
นั่นคือความเชื่อ
ใช่
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ไอ้ไอ้บ้า มาใครเนี่ยฮะใคร
ทีมงานค่ะเพิ่งสระผมเสร็จ
อ๋อแล้วมายืนตรงนี้ทำไมเรา
ตรงนี้ลมดี
โอ้ทีมงานใช่ไหม
ทีมงานค่ะ
แล้วทำไมต้องพูดเสียงยาว
เออเจ็บคอ
เจ็บคอ แล้วพี่ตกใจทำไม เล่นเองคิดเองตกใจเองเป็นไรเนี่ย ฮะทีมงานคิดนะว่าให้เล่นอย่างนี้แล้วมันก็ตกใจเองโอ้ยบ้า โอ้ยมาดูต่อพี่ โอ้ย